ทำไม YG ถึงไม่ปล่อยเพลง You and Me ของ JENNIE BLACKPINK ลงในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลง สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องความคิดเห็นของแฟนๆ หลังมีบลิ๊งจะตั้งคำถามว่าทำไม YG ไม่ปล่อยเพลง You and Me ของ JENNIE BLACKPINK ลงในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงคะ เจนนี่ แบล็คพิงค์เป็นอีกหนึ่งศิลปิน K-pop ที่มีพรสวรรค์มากมาย ก่อนที่เธอจะเดบิวต์จนตอนนี้ได้รับฉายาว่าเป็น Monster Rookie เพราะทักษะและภาพลักษณ์ที่น่าทึ่งของเธอนั้นดูเกินกว่าจะเป็นไอดอลที่เพิ่งเดบิวต์ค่ะ และเนื่องจาก BLACKPINK เริ่มทัวร์คอนเสิร์ต Born Pink World Tour ทำให้ member ภายในวงของตัวเองนะคะ แสดงโซโล่ของตัวเองในคอนเสิร์ต โดยเจนนี่ก็ได้แสดงเพลง You and Me เป็นครั้งแรก ซึ่งก็มีบลิงจำนวนมากที่ตกใจ เพราะไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อน และทุกคนต่างเข้าใจว่าอาจจะเป็นโซโล่เพลงที่ 2 ของเจนนี่หรือเปล่าคะ และเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2023 เจนนี่ก็ได้ปล่อยภาพเบื้องหลังการเตรียมตัวสำหรับแสดงเพลง You and Me ผ่านช่องทาง YouTube Jennie Ruby Jane Official โดยเบื้องหลังจะเล่าถึงการทำงาน การฝึกซ้อมท่าเต้นรวมถึงแสดงให้เห็นว่าเจนนี่นั้นมีส่วนร่วมในเพลงนี้ ในการออกแบบท่าเต้นในบางท่าด้วยค่ะ เจนนี่ยังบอกอีกว่าเพลง You and Me ถูกเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่เพลงโซโล่ของเธอปล่อยออกมา ดังนั้นจึงเกิดคำถามว่าทำไมเพลง You and Me ถึงไม่ได้อยู่ในอัลบั้มโซโล่ของเจนนี่ค่ะ และในประเด็นนี้ทำให้แฟนๆ หลายคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะ เดาว่าอาจจะอยู่ในอัลบั้มเต็มวงแบบ Rosé Hot to Love เพราะ You and Me ทำเสร็จ พร้อมโซโล่ปี 2018 แต่ทุกค่ายปัดทิ้ง ถ้าเจนนี่ไม่ขอเอามาร้องในคอนก็คงดองไว้ในไหต่อไปตามสไตล์ YG เป็นเพลงที่อยู่ใน list ที่จะปล่อยพร้อมโซโล่ครั้งแรกแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมค่ายถึงตัดออกเหลือเพลงเดียว เหตุผลที่แท้จริงไม่มีใครรู้ YG ไม่เคยมีคำอธิบายเรื่องนี้เลย หรืออาจจะเป็นเพราะไม่ใช้เพลงนี้ปล่อยอย่างเป็นทางการ ก็เลยยังไม่เอาลงแพลตฟอร์มใดๆ ชื่อเพลงก็ไม่ยอมบอก หรืออาจจะรอไปใส่ในอัลบั้มโซโล่ของเจนนี่ก็ได้นะ แบบเพลง Ready for Love ที่เพิ่งเอามาลง Spotify พร้อมกับอัลบั้ม Born Pink อย่างไรก็ตามค่ะ ประเด็นนี้ก็ยังเป็นที่ทาบทามถึงค่าย YG ว่าทำไมถึงไม่ปล่อยเพลงในสตรีมมิ่งคะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ความคิดเห็นนั้นอาจจะยกมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ คลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ